สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอานกเล็กอายุ 3 อาทิตย์ ลงไปวิ่งเล่นกับพื้นปูนซีเมนต์นะครับ ซึ่งเราได้เตรียมไว้ข้างล่างแล้วนะครับ นี่คือนกเล็กของเราอายุ 3 อาทิตย์นะครับ อายุ 3 อาทิตย์ กำลังซนเลยครับ เราจะเอาไปวิ่งลงเล่นในพื้นซีเมนต์นะครับ ก็ต้องมาจับเขา ทีละตัวทีละตัวนะครับ ส่วนที่ทุกท่านเห็นเป็น ถ้วยสแตนเลสตัวนี้ก็คือมีไฟอยู่ข้างในนะครับ มีหลอดไฟอยู่ข้างใน เป็นหลอดไฟที่ให้ความร้อนนะครับ กกเขา ให้เขากกเขานอนกลางคืนนะครับ สำหรับให้ความร้อน ก็มา เขา ยังเด็กอยู่แล้วก็หนาว ถ้าหนาวนี่เขาก็ต้องการเหมือนมีแม่ ถ้าเขาได้รับแสงสว่างจากหลอดไฟนี้ ได้รับความร้อนจากหลอดไฟเขาก็จะมีความอบอุ่นเพิ่มขึ้นนะครับ ทำให้นกเล็กแข็งแรงและก็โตเร็วเหมือนกันนะครับ แสงสว่างอันนี้ นี่ข้อแนะนำเลยนะครับ ต้องมีไฟกกให้เขาครับ ถ้าเป็นนกเล็ก ส่วนพื้นนี่ก็จะมีเศษหัวอาหารกระจัดกระจายอยู่เต็มนี้นะครับ เพราะว่ากลางคืนก็ใส่หัวอาหารใส่น้ำให้เขากิน เขาก็จะจิกกินวิ่งเล่น ทั้งคืนนะถ้าตื่นเขาก็จะ ลุกมากินหัวอาหารกินน้ำไปนอน เขาจะ เป็นวนอยู่อย่างนี้ทั้งคืนครับ เขาจะกินนอนก็ไม่เป็นเวลาเหมือนเด็กน้อยนะครับ อันนี้กำลังจะเคลื่อนขบวนมาที่ คอกข้างนอกแล้วนะครับ เวลาเขาวิ่งเล่นนะครับ เดี๋ยวจะปล่อยตัวทีละตัวครับ ตอนนี้ไปวิ่ง เขาก็จะวิ่งเล่น นกก็จะแข็งแรงมากครับ ให้เขาได้วิ่งเล่นออกกำลังกายในพื้นที่กว้างๆนิดนึง เขาก็จะวิ่ง ไปเลยเจ้าอ้วน ไป แล้วก็จะมี หัวอาหารนะครับ หัวอาหารผสมกับ ผักบุ้งละเอียดนะครับที่สับไว้ให้เขาแล้วนะครับ ลองดูเขากินอาหารเช้านะครับอาหารเช้า แล้วก็จะมีน้ำครับ ซึ่งยังไม่ได้ล้าง <laughs> เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ดูน้องๆกินให้เพลินๆกันนะครับตอนนี้ ส่วนน้ำที่ทุกคนเห็นเป็นขวดสีแดงๆนี้ก็เป็นน้ำผสมกับ ไบโอ B12 นะครับ เพื่อเพิ่ม ให้เขากินเป็นวิตามิน เพิ่มวิตามินให้เขานะครับ ให้เขารู้สึกกระปรี้กระเป๋าแข็งแรง สดชื่นอยู่ตลอดเวลาครับ ก็เทไปเลย เขาก็จะวิ่งเล่นกินกัน ตลอด นิสัยเขาก็จะเหมือนพวกเด็กน้อยเลยครับ วิ่งเล่นวิ่งเล่นไปเรื่อย จะจิกกินจิกเขี่ยเล่น อะไรที่เขาสงสัยก็จะจิกไปเรื่อย ฉะนั้นคอก สำหรับอนุบาลเขาก็ต้องสะอาดให้สะอาด อย่าให้มีสิ่งแปลกปลอม อย่างอื่นเข้าไปนะครับ สิ่งแปลกปลอมต่างๆ พวกเศษอะไรเล็กๆน้อยๆแม้แต่เศษ ไม้กวาดอย่างเงี้ยที่เราเอามากวาดเขาก็จะกินจิกกินกลืนลงคอได้ครับ เห็นก้านไม้กวาดยาวๆเนี่ย เศษมันยาวๆเนี่ยเขาสามารถกลืนลงไปได้เลย มันจะเป็นอันตรายต่อนก ฉะนั้นในคอกอนุบาลของเขาก็จะให้สะอาดให้มีแค่อาหาร และน้ำแค่นั้นพอ ฝั่งโน้นก็จะเป็นทรายก็ไม่เป็นไรครับทรายเขาก็จิกกินได้ครับ แต่จะไปใส่ทรายเต็มไม่ได้เพราะเขาจะคุ้ยเขี่ยเขาจะมุดเล่นเกือกกลิ้งเล่นทำให้ ทรายเข้าตาเขาได้ครับ เจ้า5ตัวนี้ช่วงมาแรกๆก็ เอาวิ่งลงเล่นในทรายเลย เพราะ คิดว่าเขาคงไม่เป็นไร แต่ พอได้สักพักก็จะเริ่มมีอาการเจ็บตาทุกตัวเลยครับ เพราะว่าทรายเข้าตาเขาทุกตัว ก็ต้องไปหายามาหยอดกันนะครับ ก็ ตกใจนิดหน่อยครับ แต่พอเรารู้ปัญหาแล้วเราก็แก้ปัญหาคือเอาทรายออกเคลียร์คอกให้ สะอาด ไม่มีเม็ดทรายไม่มีอะไรเข้ามา และที่สำคัญก็คือ ระวังหมาครับ พวกตัวเล็กอย่างนี้ พวกหมาพวกนกอีกา พวกเหยี่ยวอะไรเงี้ยเขา โฉบมาแป๊บเดียวเนี่ย เรียบร้อยเลย ยันคอกต้องมิดชิดนิดนึง แต่นี่คือเจ้าของนั่งดูอยู่ตลอด ก็เลยไม่ห่วงเท่าไหร่เกี่ยวกับ พวกสัตว์ภายนอก และที่สำคัญคือนกเล็กขนาดนี้ถ้าเราขังเขาไว้ในสุ่มทั้งคืนแล้ว สมมติว่าเช้ามาเราไม่เอาเขาออกมาเดินเล่นอย่างนี้เขาก็จะจิกหน้าจิกตากันจิกขนกัน จิกปากกัน จิกกันเองนะครับอาการของนกกันจิกกันเองก็คือนี่ หัวก็จะเป็นแผล หัวก็จะเป็นแผลเป็นรอยโดนจิกขนอย่างเงี้ย มัน ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของนก แต่ว่าจะอันตรายตอนที่เขาไปจิกโดนลูกตากันทำให้ตา เขาปิดแล้วก็ตาอักเสบได้ถ้าไม่รีบแก้ก็จะทำให้ตาบอดนะครับ อันนี้ก็ฝากเตือน ทุกท่านที่ กำลังจะเลี้ยงนกเล็กหรือว่าหาซื้อนกตัวเล็กๆเอามาเลี้ยงกัน นะครับ ถ้ามีใครอยากสอบถามอะไรก็ พิมพ์ข้อความติดต่อมาได้นะครับทักทิ้งไว้ได้เดี๋ยวถึงเวลาก็จะ มาคุย ตอบทุกท่านนะครับ หรือว่า อยากสอบถาม อะไรอย่างอื่นก็ ทิ้งข้อความไว้ได้ครับคุยกันได้ครับ ครับขอบคุณครับ